แล้วสวัสดีทุกคนด้วยนะครับในคลิปนี้เนี่ยผมจะพาทุกคนเนี่ยไปหาเงินกันนะครับหลายๆคนที่กำลังต้องการที่จะใช้เงินแต่ไม่รู้จะไปหาจากไหนในคลิปนี้เนี่ยมีคำตอบให้แต่ต้องบอกก่อนนะครับว่าเราเนี่ยจะต้องเลือกนะครับระหว่างการเก็บเลเวลหรือการฟาร์ม M ต้องเลือกเอาเลยก่อนที่จะไปรับชมกันเนี่ยฝากเพื่อนๆเลื่อนลงไปกดไลค์กด Subscribe นะครับเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะกดแล้วเนี่ยผมก็ขอขายของสักแป๊บหนึ่งนะครับ ใครกำลังมองหาร้านเติมเกม ROM Classic นะครับวันนี้เนี่ยผมจะมาแนะนำให้นะนั่นก็คือร้าน Top Up Gamer นะครับที่ราคาถูกสะดวกรวดเร็วมีแอดมินพร้อมบริการร้านเนี่ยเปิดตั้งแต่เวลา 10 โมงจนถึงตี 2นะครับปลอดภัยไม่ต้องกลัวถูก refund เลยนะทุกคนบริษัทจดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมายนะครับสามารถตรวจสอบได้อีกทั้งยังมีบริการเติมเงินเกมอื่นๆด้วยนะครับไม่ว่าจะเป็นเกม Delta Force เนี่ยครับก็สามารถเติมได้ราคาถูกไม่แพ้กันเลยนะอย่ารอช้านะครับเติมง่ายปลอดภัยรวดเร็วถูกกว่าเติมเองราคาดีไม่มี refund ต้องที่นี่เลยนะครับ Top Up Gamer นะทุกคนใครสนใจเนี่ยติดต่อได้ที่ Line @TopUpGamer นะครับแล้วก็อย่าลืมแอดด้วยนะครับทุกคนหรือว่าลิงก์ใต้ description เนี่ยผมได้ลงไว้ให้แล้วเรียบร้อยนะครับ ก่อนอื่นเลยนะทุกคนเราเข้ามาในเกมเนี่ยนะครับสิ่งที่เราจำเป็นที่ต้องใช้ที่สุดเลยก็คือเงินถูกไหมเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็จะต้องมาหาเงินมาที่ MVP ตัวที่ผมจะพาทุกคนมาหาเนี่ยในครั้งนี้นะครับมาที่เจ้าตัวโคบอลนะครับบอสโคบอลตัวนี้นะครับให้เรากดไปเลยพอเรากดมาแล้วเนี่ยมันจะมาที่ map นี้นะครับก็คือ Coal Forest นะครับก็จะมาที่ map นี้ซึ่งตัวนี้เนี่ยถามว่าฟาร์มตัวไหนได้บ้างนะครับตัวที่มันจะแบบว่า ประทานเงินให้กับเราได้เยอะที่สุดและคุ้มกับ stamina ที่เราต้องเสียนะครับใน 1 วันผมก็เลยแนะนำว่ามาฟาร์มตัวนี้ครับตัวโคบอลที่เป็น Kobold archer นะครับหน้าตาเป็นแบบนี้เลยนะน้องหมานะครับแล้วก็ตัวที่เป็น Kobold Axe นะครับอยู่ไหนนะ นี่ hammer เดี๋ยวผมนี่ตัวนี้ครับ Kobold Axe นะทุกคนมันถือขวานนะครับถามว่าทำไมต้องเป็น2ตัวนี้นะครับเดี๋ยวผมจะเปิดสมุดให้ดูนะมอน2ตัวนี้เนี่ยมันดียังไงทำไมถึงจำเป็นที่ต้องมาฟาร์มนะครับหลายๆคนอาจจะรู้อยู่แล้วแล้วก็ยังมีอีกหลายๆคนนะครับที่ไม่รู้นะเพราะว่าไม่มีใครบอกนั่นเองเพราะฉะนั้นผมจะบอกให้ครับโคบอลที่เป็น Kobold archer เนี่ยนะครับหน้าตาเป็นน้องหมา golden เนี่ยนะครับก็จะสามารถ drop นะครับตัว Abyss Flower นะครับแล้วก็ตัว Awakening Potion นะครับแล้วก็ตัว Rogue ถามว่า3อย่างนี้เนี่ยดีไหมผมบอกเลยว่าโคตรดีครับ Abyss เนี่ยมันก็ได้ประมาณพันนิดๆนะครับแล้วก็ Awakening เนี่ยได้ประมาณขวดละ10,000กว่าบาทมั้งแล้วก็ Rogue เนี่ยก็สามารถนำไปแปรรูปเป็น Rogue ใหญ่ได้นะครับแล้วก็สามารถขายได้หรือจะไปใช้ในการตีบวกของและเอาไปขายได้อีกด้วยนะครับคือผมต้องเล่าก่อนนะครับว่ามันมีพี่ชายผมคนนึงนะครับเขาก็เล่นเกมนี้แหละนะเพิ่งมาเล่นเลยแล้วเขาไม่ได้เติมเลยสักบาทเว้ยทุกคนแล้วเขาโคตรโชคดีอ่ะนะครับเขาไปบวกรองเท้าตัวเนี้ยรองเท้าแมวตัวเนี้ยนะครับกลายเป็นบวก12ขายนะแล้วเขาได้เงินมาประมาณ140กว่า M เท่ากับว่าเขาไม่ต้องเติมเลยซึ่งถ้าเติมเนี่ยก็หลัก 6-7 พันได้มั้งเขาโคตรโชคดีนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยผมก็เลยอยากจะลองวิธีนี้เหมือนกันแต่ยังทำไม่สำเร็จนะครับด้วยการบวกของขายเนี่ยเพราะฉะนั้นนะครับผมก็เลยคิดว่าพวกโลกพวกอะไรพวกนี้มันจำเป็นที่จะต้องใช้ในการตีบวกก็เลยแนะนำว่าให้ทุกคนเนี่ยมาฟาร์มเก็บไว้หรือจะไปขายก็ได้มันขายได้เหมือนกันนะจากที่ผม test มานะครับประมาณ 3-4 วันเนี่ยลองขายเนี่ยมันก็ขายได้เว้ยอ่ะทีนี้ครับเรามาต่อที่ตัวเอาไอตัวนี้กันต่อ นี่ปุ๊บอ่ะทีนี้ครับตัวไอเนี้ย Abyss Flower เนี่ยตรงนี้เนี่ย ผมไม่มั่นใจว่ามันจะเอาไปใช้ทำอะไรนะแต่คิดว่ามันน่าจะต้องเอาไปใช้ในการขึ้นของหรือว่าทำบ้านหรือว่า ส่งกิลอะไรอย่างเงี้ยคิดว่าน่าจะได้ใช้ส่วน Awakening Potion เนี่ยนั่นก็คือเราได้ใช้กันอยู่แล้วครับสายธนูหรือว่าใครอยากจะตีเร็วนะครับสาย Knight สายคลีตีหวดไวๆเนี่ยก็คือต้องใช้ Awakening นะครับส่วนใหญ่เลยผมเองก็ใช้นะแต่มันหาไม่ค่อยได้ขวดมันประมาณ10,000 กว่าบาทมันก็ราคาแพงอยู่นะเนี่ยเหลืออยู่ขวดเดียวเองครับต้องมาฟาร์มหาเหมือนกันอ่ะและตัวที่2นะครับก็คือไอ้เจ้าตัว Cobalt Axe ใช่ไหมทุกคนตัว Cobalt Axe เนี่ยนะครับมันมีข้อดีของมันก็คือตัวที่เป็น เดี๋ยวนะตัวนี้เป็น Hammer Bucket ตัว Axe อ่ะตัว Axe เนี่ยนะครับสามารถมาฟาร์มหาได้นะก็คือ Naked ตัว Wisdom นะครับตัวนี้เนี่ยต้องบอกก่อนนะว่าผมเนี่ยขายอยู่ทุกวันนะครับขายดีมากวันหนึ่งเนี่ยขายออกเนี่ยไม่ต่ำกว่าแสนนะทุกคนหมายถึงราคานะครับ <laughs> คือไม่ต่ำกว่านี้แน่นอนครับแล้วก็โลอีลูเนี่ยก็ ขายดีอีกเช่นกันนะอย่างที่ผมบอกนะครับก็2ตัวนี้เนี่ยที่ผมมาฟาร์มเนี่ยมันดีทั้งคู่นะครับส่วนตัวอื่นๆเนี่ยถามว่ามันดีไหมมันก็มีทั้งดีและไม่ดีนะแต่ว่าผมเนี่ยแนะนำว่าให้ฟาร์มทั้ง2ตัวนี้จะดีที่สุดนะครับสำหรับ map นี้นะ ลองดูนะครับแล้วก็มีตัวใน Hammer อีกตัวหนึ่งนะที่ได้ในเกตนะครับเนี่ย3ตัวเนี่ยที่แบบดีที่สุดแต่ว่าถ้าเกิดจะคุ้มที่สุดนะครับผมว่าตัวนี้คุ้มสุด Cobalt Archer เนี่ยเพราะว่ามัน drop 3 อย่างเลยที่ตลาดต้องการนะครับส่วนไอ้ตัวอื่นๆเนี่ยมันก็ดีๆมันก็แค่ Naked กับตัวโลกใช่ไหมแค่นั้นเองครับอ่ะอันนี้ก็จะเป็นอีกหนึ่งที่นะแล้วก็อีกหนึ่งที่เลยก็คือตัว Goblin ตรงนี้เนี่ยก็ลองไปฟาร์มกันดูนะครับ Goblin Forest เนี่ยคือที่ผมฟาร์มเนี่ยผมฟาร์มมาเว้ยทุกคนแล้วผมก็ไปอัปเกรดด้วยการเอาของที่ drop มาเนี่ยเอาไปขึ้นธนูนี้ครับนี่เอาไปขึ้นธนูเพื่อเอาไปขายเพราะว่าคนต้องการเยอะมากๆครับตัวธนูกักคุงเนี่ยถามว่าเราบัง combo กับไอตัวโคบอลได้ยังไงก็คืออีลูที่มัน drop มาเนี่ยผมก็เอาไปขึ้นไปตีบวกอันเนี้ยแล้วก็ขายไว้ทุกคนซึ่งมันได้เงินดีกว่าการเอามาสร้างตรงนี้เสร็จแล้วก็ไปขายอ่ะเราก็แค่ต้องประยุกต์ปรับปรุงอะครับอย่างที่ผมบอกไปเมื่อสักครู่นี้ว่ามีวิชาที่ผมเขาตีบวกขายอ่ะเขาก็ได้เงินจากตรงนี้เหมือนกันทุกคนครับและไอ้ตัวเนี้ยกากคุงเนี่ยคนต้องการเพราะว่าต้องการเอาไปขึ้นธนูปูยิ่งเราบวก12แล้วเราไปขายเนี่ยนะครับยิ่งได้ราคาเดี๋ยวผมจะพาไปดูราคากากคุงที่บวก12นะไม่รู้ว่ามีหรือเปล่าใน Exchange นะครับอ่ะอันนี้ก็จะเป็นอีกหนึ่งวิธีนะที่ทุกคนเนี่ยสามารถทำได้ไม่ใช่แค่ธนูปูนะครับมันสามารถทำได้ทุกอันเลยไม่ว่าจะเป็นขวานดูมนะครับก็เอาไปบวก12แล้วก็ไปวางในตลาดขายก็ได้หรือนะครับจะเป็นพวกสนับอะไรพวกนี้เนี่ยคือขายได้หมดเลยลองไปดูในตลาดอะว่าเขาต้องการอะไรอันนี้ผมก็จะบอกวิธีรวมๆให้นะครับก็ลองไปปรับประยุกต์ใช้ตามความสามารถของตัวเองแล้วกันนะครับความสามารถในที่นี้หมายถึงว่าเราจะสามารถหาวัตถุดิบอุปกรณ์หรือว่า ตีบวกสำเร็จได้มากน้อยเพียงใดนะครับก็ลองไปดูนะแล้วก็ต่อมานะครับถ้าเราเนี่ยหาตัวทรัพยากรจากพวกนี้เนี่ยหมดแล้วนะก็คือเราหาหมดแล้วแหละตามไม่น่าเกลี้ยงเลยแล้วเราได้แค่นี้มันยังมีอีกวิธีหนึ่งนะครับที่เราจะสามารถหาตัววัตถุดิบได้นะครับนั่นก็คือให้เราเนี่ยไปล่า MVP ทุกคน MVP หรือว่ามินิเนี่ยครับเราก็จะได้รับของเช่นกันนะอย่างเนี้ย Moonlight นะที่ผมไปล่าๆกันเนี่ยถ้าเกิดตีได้เนี่ยเราก็จะได้ของพวกนี้เอาไปขายได้อีกของพวกนี้ขายได้หมดนะครับไม่ว่าจะเป็นไอตัวไซคอนอะไรตรงนี้เนี่ยก็คือขายได้หมดเลยนะทุกคนต้องได้ใช้แน่นอนครับน้ำผึ้งขายได้หมดนะนี่แต่ว่าถ้าจะให้ง่ายสำหรับคนที่ไม่ค่อยมีของเยอะเนี่ยก็จะเป็นพวกมินินะครับมินิเนี่ยผมจะล่าอยู่พวกเนี้ยเอาของไปขายเหมือนกันอันนี้เนี่ยก็ขายได้ราคาดีเห็นไหม600,000นะครับไปล่า ghost อย่างตั๊กแตนเนี่ยหนวดตัวนี้เนี่ย antenna เนี่ยก็ราคาดีนะครับพวกโลกพวกอะไรเนี่ยคือวันหนึ่งอ่ะล่าได้10ตัวทุกคนล่าไปเหอะนะครับอย่างน้อยเนี่ยมันก็สามารถหาเงินได้เป็น M อยู่นะถ้าสมมุติว่าอ่ะไม่ต้องอะไรมากไปล่า smoke ไปล่า smoke เนี่ย drop ใบ smoke มาทุกคนต้องการอยู่แล้วเพราะว่าอะไรเพราะว่าทำ quest นะครับ quest ปลดสมุดเนี่ยก็ต้องใช้ตัว Raccoon Leaf นะครับแล้วก็มี4แฉกอีกอ่ะ4แฉก lunatic ตัวนี้เนี่ยนะครับผมเรียกมัน lunatic แล้วกันนะมันเหมือนกระต่าย lunatic สีขาวอ่ะตัวเนี้ยก็ใช้เหมือนกันนะครับในการปลดเนี่ยนะจำไม่ได้ว่ามันใช้2ใบหรือ4ใบนะผมจำไม่ได้ตรงเนี้ยแต่ลองไปดูกันได้ไปฟาร์มไปล่าและเอามาขายได้นะครับอ่ะวันหนึ่งสมมุติว่าถ้า drop มาสัก4ใบอะสมมุติเลยคิริวคิเลเลย4ใบ6 4 24 2.5 2.6 M แล้วนะ เนี่ยลองดูนะครับมันมีหลากหลายวิธีมากเว้ยคือจะไปมัวแต่ขายของอะไรที่มันขายไม่ออกยังไงมันก็ขายไม่ได้อยู่วันยังค่ำปะเราก็ต้องปรับปรุงประยุกต์แปลงนะ ลองดูนะครับทุกคนผมก็คิดว่ามันน่าจะเป็นวิธีที่ดีที่สุดแหละสำหรับหลายๆท่านนะครับที่กำลังหาเงินเพราะว่าจะให้ไปขายอาวุธอย่างที่ผมเคยทำไว้อย่างสมมุติว่าไปขายธนูโลกเนี่ยขายไงขายไม่ออกเพราะว่ามันล้นตลาดแล้วนะครับดันเค้กนะครับเปลี่ยนของในดันแล้ว เนี่ยเปลี่ยนของในดันกลายเป็นว่า drop หน้ากาก Mister Scream ราคา 21M ก็จริงแต่ทำไมแต่ทุกคนสามารถฟาร์มมาใช้ได้หมดเลยก็ไม่จำเป็นที่จะต้องไปซื้อป่ะตั้ง 21 22M นะเหมือนกันครับทุกคนเราสามารถฟาร์มได้เราก็ไม่จำเป็นต้องไปซื้อนะครับคนอื่นเขาก็คิดเหมือนเราแหละเพราะฉะนั้นเราก็ลองขายอะไรก็ได้นะครับที่คนต้องการใช้อยู่ทุกวันนะครับอ่ะเดี๋ยวผมจะพาไปดูบ้านแล้วกันไม่ต้องคิดอะไร สมมุติว่าผมอยากจะทำบ้านนะครับ ไปเข้าสู่บ้านจะให้ดูเนี่ยครับว่าไอ้ของที่ผมให้ทุกคนไปฟาร์มเนี่ย มันใช้ได้จริงไหมและทุกคนได้ใช้ไหมเนี่ยคือของมันต้องใช้จริงๆอ่ะเริ่มสร้างบ้านอย่างสมมุติว่าผมอยากจะสร้างอันนี้สมมุติไม่ได้ไปซื้ออะไรเลยนะต้องการที่จะสร้างเองฟาร์มของสร้างเองผลิต ดูครับของที่ต้องใช้อ่ะไอตัวนี้ Soft Feather 390,000 ลูกบอลตัวนี้อีกอ่ะอันนี้อ่ะดูเหมือนจะยากไปใช่ไหมยังไม่ตรงประเด็นกับของที่เรามีต้องการ สักเท่าไหร่อะนี่ครับอย่างสมมุติว่าผมจะทำไอ้ตู้ใบเนี้ยตู้อันนี้เนี่ยใช้อะไรใช้ไอ้นี่ครับ Naked of Wisdom เนี่ยเห็นไหมทุกคนต้องซื้อมาทำกันหมด ถ้ากดซื้อทันทีอะมันก็มีในตลาดอันละ1,200มันได้ใช้หมดเว้ยทุกคนจริงๆนะยังไงก็ได้ใช้อ่ะของพวกนี้เราดูเอาเงี้ยเรามาเล่นเกมเราก็ลองศึกษาดูนะครับว่าอะไรบ้างที่คนเขาต้องการใช้นะครับยังไงต่อให้ของมันล้นตลาดขนาดไหนสุดท้ายเดี๋ยวมันก็ขายออกลองดูอย่างอื่นบ้างมีอะไรเนี่ยอย่างสมมติมีอันนี้อ่ะอันนี้ของเป็นขั้นสูงมาแล้วลองเอาแบบขั้นต่ำๆดูบ้างเดี๋ยวนะ อ่ะอย่างเนี้ยใบเห็นไหมโฟลิฟอ่ะถ้าสมมุติว่าคนจะทำอันนี้ ก็ต้องใช้นะครับอ่ะอันนี้ก็จะเป็นแค่คร่าวๆนะแต่ว่ามันมีอีกวิธีหนึ่งก็คือไปซื้อของสำเร็จรูปเลยอ่ะ แต่อันนี้ถ้าเกิดอยากสมมุติว่าจะทำเองอ่ะแบบไม่ไปซื้ออ่ะก็เนี่ยครับต้องค่อยๆฟาร์มหรือจะไปซื้อด้วยการลงทุนน้อยที่สุดคือแบบบางคนเขาก็มีของแบบผมเนี่ยมีของอันนี้อันนี้อยู่แล้วเนี่ยแต่ก็ไม่ได้อยากไปซื้อสำเร็จอ่ะมันก็ประหยัดเงินได้อีกอะไรอย่างเงี้ยก็ต้องลองดูนะ อ่ะโอเคออกจากบ้าน ซึ่งบ้านผมก็ยังไม่ได้ผลิตอะไรเลยนะคือสร้างมาเฉยๆแค่นั้นแหละอ่ะเดี๋ยวผมจะให้ทุกคนดูนะครับว่าสิ่งที่ผมวางขายไว้เนี่ย มันออกจริงๆอย่างที่ผมพูดหรือเปล่านะครับคือต้องบอกก่อนนะว่าของที่ขายอ่ะมันไม่ใช่ว่าออกที 20M 30M อะไรแบบนั้นนะครับมันไม่มีหรอกแต่ว่าสิ่งที่เราจะได้ในแต่ละวันเนี่ยอย่างน้อยๆอ่ะเราก็เหมือนแบบกินดอกเบี้ยไปเรื่อยๆอ่ะทุกคนค่อยๆกินนะฮะ
欢迎光临，客人。
เนี่ย ได้อีกแล้วครับคือผมก็วางขายของผมไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยอย่างน้อยๆอ่ะคนซื้อ30อันส่งกิลสมมุติส่งกิล30อันอะไรเท่าไหร่3อันละ1,000กว่าบาทเนี่ย30อัน ก็ 30,000 แล้วอะกองหนึ่ง1 2 3เนี่ยก็ได้แล้วครับรับเงินละ100,000เห็นไหมแป๊บๆหนึ่งได้แก เนี่ยครับทุกคนผมขายอย่างเดียวเลยเว้ยคือขายของเล็กๆอะแต่ขายได้เยอะต้องได้กำไรมากกว่าของใหญ่ๆที่จะขายอีกเว้ยนี่แหละครับลองไปทำกันดูนะอันนี้ก็จะเป็นอีกแนวทางหนึ่งมันไม่ได้มีแค่นี้นะในเกมนี้ของที่ขายได้เนี่ยมันมีเป็นร้อยเป็นพันเว้ยต้องไปหาเอาอะอันนี้ผมก็บอกเป็นแค่แนวทางนะครับคือถ้าเกิดใครอยากจะรู้ว่ามันขายอะไรได้ไม่ได้เนี่ยลองเดินสำรวจเกมเลยว่าอะไรบ้างที่มันสำคัญที่คนต้องทำกันนะครับอย่างบ้านเนี่ยที่ผมไปดูเมื่อกี้ก็อ่ะไอตัว Wisdom ตัวเมื่อกี้ก็ต้องใช้นะครับหรือจะเข้ากิลอ่ะเดี๋ยวไปดูในกิลกันสักหน่อยละกันเข้ากิลไปบริจาคกิลเนี่ยใช้อะไรบ้างอ่ะเราก็ไปดูเลยว่าเขาใช้อะไรเราก็ไปฟาร์มสิ่งนั้นอ่ะมาขายถึงแม้ว่าของมันจะในตลาดมันจะเยอะแต่ว่ายังไงมันก็ขายออกครับอย่างไอตัวสร้อยเมื่อกี้ของในตลาดมีเป็นหมื่นเป็นพันชิ้นนะผมก็ยังขายได้อ่ะอย่างสมมุติว่าอ่ะ Immortal Heart เนี่ย อันนี้เนี่ยผมเห็นว่าขายดีมากๆนะผมยังอยากจะไปหามาฟาร์มขายเหมือนกันนะ Immortal Heart เดี๋ยวลองดูเดี๋ยวจะลองไปหาดูนะครับว่ามันฟาร์มจากไหน นี่ได้จาก Iris นะครับ ไอตัวไข่แล้วก็มูนัก ไอ Soldier Skeleton แล้วก็ Exchange ทั่วไปเนี่ยอ่ะเนี่ยเราก็สามารถไปฟาร์มได้ครับมอนเวล63 52 57เนี่ยบวกลบไม่เกิน30เลเวลของ drop ดีมากและ Immortal เนี่ยบอกเลยนะครับว่ามัน drop ดีนะทุกคนใคร stamina เหลือเนี่ยก็ลองไปฟาร์มกันดูได้นะอันนี้ขายดีรับประกันครับ เพราะว่ามีเพื่อนขายอยู่เหมือนกันนี่ อันนี้แหละ ถือว่าผมก็มาบอกเลยนะไม่ได้กักไม่ได้อะไรทั้งสิ้นนะครับคือผมรู้อะไรมาผมก็ทดลองก่อนผมขอทดลองจากตัวเองก่อนครับ อย่างไอ้สร้อยนะเห็นปะผมก็ขายได้ตั้งเยอะผมก็ทดลองแล้วพอทดลองแล้วว่ามันได้จริงๆก็มาบอกครับ โอเคครับทุกคนสำหรับในคลิปนี้เนี่ยผมก็คิดว่ามันน่าจะเป็นประโยชน์กับทุกคนนะครับไม่มากก็น้อยนะใครที่ยังไม่รู้วิธีการหาเงินหรือว่าจะขายอะไรดีเนี่ยในคลิปนี้เนี่ยน่าจะให้คำตอบกับทุกคนได้กระจ่างแจ้งแล้วนะครับส่วนสุดแท้แล้วแต่ว่าจะไปหาอะไรมาขายกันก็ลองไปเช็คตลาดเช็คความต้องการนะครับว่าอะไรที่เขานิยมใช้กันนะครับโอเคก่อนที่จะจากกันในคลิปนี้ฝากเพื่อนๆเลื่อนลงไปกดไลค์กด Subscribe นะเป็นกำลังใจเล็กๆน้อยๆให้ผมด้วยและเดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะจะเป็นคลิปอะไรนั้นก็รอติดตามกันนะครับสำหรับวันนี้ไปละทุกคนเจอกัน